เอ็ดบอกคือไรแท้
อ้าวสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้พ่อใหญ่ป่วงเนาะครับเนาะ ยายหน่อยเราว่ามื้อเช้านี่ครับ เราไปสวน ไปพ้อเห็ด <laughs> อิหยังเห็ดปวก ออกมาตอนนี้นะครับ ทางไปสวนครับ น้ำคู่กันแท้ว่าสั่นแล้วว่า เราบ่มีเวลามาเก็บอืมเรายากไปอสมเรา <laughs> นะครับ ไปศูนย์อสมพุ่นละแล้วฝากพ่อใหญ่ป่วงไว้พ่อใหญ่ป่วงก็ยากครับ บ่ทันได้มาเก็บจักเทื่อครับนี่ตอนนี้กำลัง สิไปครับนี่มีเวลาว่าตอนนี้ ว่าตำเลยอืม ว่างครับว่าแต่ว่างจากงานครับ ไปสิพาไปเบิ้งหมองเราพอไว้แล้วว่านี่นี่แหละครับ ทางไปสวนนี่แหละไปเบิ้งเอารวดว่าสันแล้วว่าครับมาครับตามมาครับ ยักอยู่หมองใดล่ะครับ แล้วว่าอยู่ขันแท้ ปลาอยู่ข้าว่าสัน ครับเปิดไปพวกก็ อยู่แถวใกล้ๆเงี้ยนี่เราว่าสันแล้วว่า โอ้ยพอแล้วพี่น้องครับพอแล้วพอแล้วครับพอแล้วพอแล้ว น่าจะมองนี้ครับ น่าจะมองนี้น่าจะมองนี้ครับ โอ้ยแม่นอีหลีแม่นความเล่าอีหลีพี่น้องครับ โอ้ยแม่นอีหลี ย่าหน่อยบอกครับ เห็ดปวกจิกครับเห็ดปวกจิก เห็ดปวกน้ำแกงเนาะเขาเอิ้น หน้านี้มันสิดอกบ่ใหญ่ครับหน้านี้ครับ ดอกบ่ใหญ่หรอกครับนี่ครับ เดี๋ยวสวนเสียมมา เออ โอ้ยนี่ครับนี่นี่ครับ อืม ครับ โอ้จะเป็นหลายพี่น้อง เอ้าออกมาให้คนกินคักๆครับ โอ้ยงามหลายพี่น้องงาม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  มีแต่ดอกงามๆครับ อืม โอ้ยยายหน่อยเราเบาอีตัวนี้เราบ่มีเวลาเอาเรายากไปวัดสมอเราครับยายหน่อยปากประแดกครับ คนของประชาชนมาสั่นแล้วว่า โอ้แม่นอีหลีพี่น้องแม่นอีหลีแม่นอีหลี เกิดอยู่ไกลเฮียนแล้วว่ะ <laughs> โอ้ยพวก ขาดที่ได้แกงกับว่ายากพี่น้องเอ้ยพุ่นครับครับครับ ได้ละ โอ้ค่อยๆค่อยๆครับ ต้องค่อยๆเอาครับเห็ด เห็ดปวกสีบานแน่แล้วล่ะมันถือฝนมาขึ้นนี่คือครับ โอ้ยอยู่หมักตองแรงนี่ตัวเนี่ยหมักตองแรงก็มีพี่น้อง โอ้ยหมักตองแรงนี่ครับเขาเรียกหมักตองแรงสีแดงๆนี่ครับครับครับ เอาเอาเห็ดปวก โอ้ยตัวนี้มันจูม อืมอืม เห็ดปวกจิกเอาง่ายอยู่หรอกครับ ถอนเอาถอนเอาโลดนั่นคือ อืม โอ้ ออกไล่เลยพี่น้อง โอ้ ตอนซ่อนเนาะ โอ้คันแท้นี่แหละครับโอ้คันแท้พญพวงนี่ทางไปสวนนี่ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าครับคลิปหน้าสิพาไปเบื้องสวนนะครับเด้อมันมีอย่างเนี่ยครับ โอ้ยงามครับพี่น้อง งาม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  ลาบปากครับมือแรงลาบปากโอ้ยนี่มัน บอกอยู่กันแท้ไก่เงื่อนเงื่อนนะครับ อืม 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 โอ้ยวางไปเบิดกันแค่ดีจน คุณครับเปิดไปกับพ่ออีกโอ้ย เออ อืม โอ้ย ไอเนี่ยบ่มีหมูมาหยาด ถ้ามีหมูมาหยาดเดี๋ยว <laughs> มุนครับมุน ครับมีคนมาหยาดเนี่ยครับ โอ้ยพี่พี่ เออ อืมอืม อืม อืม โอ้ย หมูใหญ่เติบพี่น้องหมูใหญ่เติบครับ เบิดแล้วบ่แกนี่เบิดแล้วบ่ โอ้ยดอกนี่ โอ้ยดอกนี่บ่แม่นครับดอกนี่เห็ดพี่เบียร์เห็ดเห็ดพี่เบียร์กินบ่ได้พี่น้องทีมทีมดอกนี่ โอ้ยหน่อมาทางพี่พี่น้องหน่อมาทางพี่ โอ้แม่นเบิดครับพี่น้องพูดอ่ะโอ้โอ้ย โอ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้องโอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับเบิ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่อนซ่อนอ่อนซ่อนอ่อนซ่อน ฮะปวดออกกันครับโอ้ยเบิ่งหมูนี่ครับเบิ่งหมูนี่ เออ พี่น้องครับเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เอ้ย ถ้ามาเอาแตะตอนมื้อเช้านี่ยายหน่อยบอกแตะตอนยายหน่อยบอกนี่บอกครับ แต่สิจูมงามก็นี่ครับ นี่พวงยากค่ายากอยู่ครับค่ายากค่ายาก ยายหน่อยเราก็บ่มีเวลาครับ เฮ้ยตอนพี่น้อง แกงมาแรงพอดีเออพี่น้องเด้อครับ โอ้ย เท่าแล้วครับตั้งดอก ตั้งดอกเท่าแล้วครับ เบิ่งพี่น้องเอาข้าวเดียว <laughs> เอาข้าวเดียวเอาข้าวเดียว สิเตรียมคู่หน่อยแล้ว อืม อืม อย่างมีหมูเดียวเนี่ยครับย่ายหน่อยว่าแล้วมีมีเห็นหมูเดียวว่าท่าน อยู่กันแท้ทางขึ้นไปสวนเฮาแล้วว่าท่านโอ้ยแม่นอีหลีครับ ว่างเจ้าไปเอาเนเด้อว่าท่านฮะ คือสิได้แกงอยู่ดอกครับบาทนี่น้ำหมู เฮ็ด ที่บ้าจังไดล่ะครับ คนบ่มีเวลาก็ออกให้คนกินคักกินแน่ ครับ ออกคักออกแน่ตัวเห็ดปวกปีนี้ครับ โอ้ คือสิเบิดแล้วล่ะพี่น้องฮะ เดี๋ยวหมูนึงเดี๋ยวหมูนึง หมูละแกง โอ้นี่อีกตัวนึงโอ้ยเหยียบเหยียบ อืม เบิดครับเบิดพี่น้อง นี่ครับ ในแกงหนึ่งพอดี อ้าวครับ ครับ อ่าครับคลิปนี้พ่อใหญ่ป่วงกะนี่ละ พามาเก็บเห็ดครับ จังได้กะ ขอ ไลค์ขอแชร์จากพ่อแม่พี่น้องในเด้อครับเด้อ ช่องกินไปเรื่อย Channel ครับ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับ นี่ครับเจียวไปแกงมาแรงเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะครับ ครับ สำหรับคลิปต่อไปก็อาจจะมีแกงเห็ดปวกนี่นะครับ สู้พี่น้องกินครับแล้วก็สิให้ไปเบิ้งสวนน้ำ คลิปต่อไปเนาะครับเนาะพุ่นละสวนน้ำพุ่นละครับสวนพ่อใหญ่ป่วง ครับกลางท้องไร่ท้องนานี่แหละครับ ฝากด้วยนะครับ ช่องกินไร กินไปเรื่อย Channel ครับ เอาครับขอบคุณหลายๆครับคลิปนี้ครับ